เหยื่อฝุ่น PM สองจุดห้า ดีเจมะตูมเผยภาพคุณแม่แอดมิดโรงพยาบาล ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง เรียกว่าสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า กลับมาระบาดหนักอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ส่งผลกระทบอย่างมากกับประชาชน ทำให้ต้องระมัดระวังและต้องป้องกันเป็นอย่างมาก เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ล่าสุดทางด้านดีเจมะตูมเตชิน ได้ออกมาโพสต์ภาพคุณแม่ขณะแอดมิดโรงพยาบาล สาเหตุเกิดจากฝุ่น PM สองจุดห้า พร้อมแคปชั่นว่า มาแล้วเหยื่อ PM สองจุดห้า รายแรกของบ้าน ฝุ่นลงทางเดินหายใจจนอักเสบ ส่งผลให้ไอรุนแรง มีเสมหะ และพูดไม่ได้ แต่ถึงตอนนี้คุณแม่จะพูดไม่ได้ แต่ผลเอ็กซเรย์ปอดปกติครับ ไม่ต้องห่วง พ่นยาฆ่าเชื้อ กินน้ำเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวก็ออกมาบ่นมะตูมได้แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้แม่มะตูมนะครับ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ซึ่งงานนี้ก็มีคนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับ แห่เข้ามาส่งกำลังใจให้คุณแม่มะตูมหายป่วยไวๆเป็นจำนวนมาก